ครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับพ้อกับช่องThorUbon KhonBanKhame คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ <coughs> เป็นวันที่ สองมีนานะครับผมอัดคลิปไว้อาจจะได้ลงวัน เสาร์วันที่สามนะครับพี่น้องเพราะว่า น่าจะลงบ่ทันนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมา เว้านะครับมานั่งเว้านั่งจากันนะครับก็สิบ่มีหยังหลายนะครับ เว้าแล้วก็สิไปเฮ็ดแนวกินกินแลงครับเพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมงแลงแล้วครับสี่โมง สี่ครึ่งแล้วครับหลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะครับมื้อนี้ก็ สิลมๆนะครับแต่กลางเว็นก็ร้อนอยู่นะครับ หลังจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ <coughs> นี่แหละครับพี่น้องมันก็สิบ่มีหยังอะครับชีวิต ผมมันก็สิวนลูปอยู่จั่งซี้ครับ <coughs> มื้อนี้ก็สิมา <coughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณผู้ติดตามนะครับขอบคุณ พี่น้องที่ ผมก็ยังบ่ทันได้ ออกมาเว้าหรือว่าออกมาขอบคุณเป็นทางการนะครับ ขอบคุณ ที่ผู้ติดตามนะครับครบ หนึ่งหมื่น ซับนะครับหรือว่า หนึ่ง หนึ่งหมื่น ซับสไครบ์นะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามนะครับถ้าบ่มีพี่น้องก็สิบ่ มีมีมีต่ออุบลในมื้อนี้นะครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆนะครับก่อนอื่นนะครับสิขอบคุณไผไผบ่ได้ก็ ขอบคุณบ่าวสุกกับบ่าวหนอยนะครับโอ้ยลมพี่น้องไงแห้งครับ ป๊าดโธ่ หม้องนี้มันไงนะครับ ก็ขอบคุณครับบ่าวสุกกับบ่าวหนอยนะครับที่เพิ่นสร้าง ที่เพิ่นเปิดช่องให้ผมนะครับเปิดช่องนี้นะครับ ให้ผมมันขึ้นมาพี่น้องหลายคนถ้าติดตามผมก็อาจสิรู้ตั้งแต่ เริ่มเปิดช่องนะครับว่า <coughs> ช่องผมมันเป็นมีความเป็นมาแนวใดนะครับก็คือตั้งแต่แห่เทียนกรกฎาคมพู้นแหล้วครับพี่น้อง ผมก็เริ่มเปิดช่องตั้งแต่เดือนเจ็ดปีที่แล้วนะครับ มาฮอดเดือนนี้ก็สิประมาณแปดเดือนเก้าเดือนแล้วนะครับผู้ติดตามก็ ครบหนึ่ง หนึ่งหมื่นตอนวันที่ วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับแต่ว่า ก็เพิ่งสิออกมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่าขอบคุณผู้เกี่ยวข้องนะครับ ขอบคุณผู้ที่อ่าขอบคุณบ่าวสุกบ่าวหนอย เพิ่งมาขอเฮ็ดคลิปขอบคุณอย่างเป็นทางการมื้อนี้นะครับ ก็ ขอบคุณน้องเพิ่นหลายๆนะครับที่เพิ่นเปิดช่องให้ตอนแรก พี่น้องหลายคนอาจจะอ่าที่ติดตามผมแต่แรกๆอาจจะรู้ครับว่าผมบ่ค่อยอยาก บ่บ่ค่อยอยากเฮ็ดปานใดอะครับเพราะว่าผมบ่ค่อยถนัดนะครับ แต่ว่าก็ อดทนสู้ทนมาจน ฮอดมื้อนี้นะครับเก้าเดือน เก้าเดือนเต็มๆครับสิเข้าสิบเดือนนะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่นะครับที่เพิ่นสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับก็จักสิว่าจั่งใดก็มีแต่คำขอบคุณล่ะครับคลิปนี้ อ่า มันก็เป็นประสบการณ์เปิดโลกอีกโลกหนึ่งนะครับ หลังจากชีวิตการทำงานของผมนะครับ ที่มันเฮ็ดงานบริษัทมานะครับ ผมก็ละ ดังที่พี่น้องหลายคนอาจจะรู้นะครับ ที่ผมเคยเว้านะครับ ผมก็เฮ็ดงานบริษัทนะครับ เกี่ยวกับบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งเนาะ อันนี้จะบ่ บ่ได้บอกดอกว่าเป็นบริษัทหยัง ก็ลาออกมานะครับ ก็มาอยู่บ้าน ก็มาสีข้าวสีน้ำนะครับ โรงสีอยู่ข้างหลังนี่ครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ อยู่ประมาณเกือบสองปีนะครับ ก็รู้จักกับบ่าวสุกบ่าวหนอยก็ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดช่องแรกแรกนะครับ รู้จักกับบ่าวสุกก่อนนะครับ เพิ่นก็อยากมาเที่ยวแห่เทียนก็เลยชวนมานะครับ ก็ ก็เลยรู้จักกันแต่พู้นล่ะครับ ก็มาพ้อ มาพ้อกันตัวจริงก็ตอนแห่เทียนนั่นล่ะครับ ก็มีแต่คุย LINE คุยแชตกันธรรมดานะครับ บัดนี้ก็ นั่นล่ะครับ ก็บ่มีหยังล่ะครับ ก็มาสิมาเว้าความเป็นมาหรือว่ามาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ ลางคนอาจจะบ่รู้นะครับ ก็สั่วสิมาฮอดหนึ่งหมื่นผมก็รู้สึกว่ามัน มันไกลนะครับ หนึ่งหมื่นนี่ผมก็รู้สึกว่ามันไกลเกิน ไกลเกินตั้งแต่ผมเปิดช่องทีแรกนะครับ มันก็บ่คิดนะครับว่าคนติดตามจักมื้อหนึ่งสิฮอดหนึ่งหมื่น แต่ว่าก็ได้แต่หวังไว้ก็ว่าปีเป็นปีพู้นล่ะครับ คิดว่าเจ้าของจั่งสิได้หมื่น เพราะว่าเห็น เห็นลางคนน่ะครับ เพิ่นก็หลาย หลาย หลายเดือนนะครับ สั่วเพิ่นสิได้พัน สั่ว มัน มันได้ยากแท้แท้เดะครับพี่น้อง ถ้ามาเฮ็ดเองนี่สั่วสิครบแต่ละพัน เราก็เฮ็ดไปนำ เราก็ลุ้น เว้าซื่อซื่อก็ลุ้นไปนำนะครับว่ามันสิครบพัน ครบแต่ละพันละพันยามใดนะครับ ขึ้น อ่า ห้าพัน หกพัน เจ็ดพันจั่งซี้ เราก็ เราก็มีความหวังนะครับว่าจักมื้อมันก็ต้องครบหมื่นนะครับ อาจสิน้อยรึอาจสิใช้เวลาโดนรึว่าเวลาน้อย แต่ว่าก็อยากให้มันครบเนาะครับพี่น้อง ความหวังของคนเฮ็ดนะครับ ก็ มันก็เป็นแรงบันดาลใจของหลายหลายคนที่อยากเปิดช่องนะครับ ผมก็ อ่า น้องน้องลางคนก็แชตมาปรึกษานะครับ ผมก็ให้คำปรึกษาได้เท่าที่ เท่าที่ <coughs> เท่าที่ให้ล่ะครับ ผมก็บ่ได้เก่งนะครับ เพราะว่าผมบางเรื่องผมก็บ่รู้นะครับ ก็ขอบคุณหลายหลายคนนะครับ ที่ผ่านเข้ามาหรือว่าที่เป็น มันก็เป็นประสบการณ์ดีดีนะครับ ในการเฮ็ดช่องนะครับ ได้เจอได้พ้อคนหลายหลายนะครับ ได้พ้อคนจากที่เราบ่เคยรู้จักนะครับ ก็ดีใจนะครับ ก็ในชีวิตนี้ก็บ่เคย บ่ บ่รู้ว่าสิได้ไปลาวนะครับพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนผมเฮ็ด YouTube ไปลาวเทื่อแรกมันก็ตื่นเต้นเนาะครับพี่น้อง ไปตอนไปเทื่อเที่ยวแรกแรกเที่ยวทำอิฐนะครับ ก็ตื่นเต้น เคยไป เคยไปต่างประเทศมาแล้วก็ รู้สึกซื่อซื่อนะครับ ตอนไปต่างประเทศเทื่อ เทื่อแรกแรก ก็ตื่นเต้นอยู่ครับ เพราะว่ามันก็บ่ได้ตื่นเต้นแรงส่ำแบบว่าไปลาวเองนะครับ พอไปต่างประเทศมันก็เป็นประมาณฟีลแบบว่าไป ไปเฮ็ดงานน่ะครับ มันก็เลยบ่ค่อยเท่าใดนะครับ เราก็ มันก็ จั่งใดล่ะ มันก็บ่ค่อย มันก็บ่คือตื่นเต้นที่ว่า ที่เราขะ ขี่รถ เราขับรถข้ามไปเองนะครับพี่น้อง มันก็ได้คนละฟีลนะครับ ได้ฟีลคนละฟีลนะครับ ก็นี่ก็นั่งเว้าโดนเติบแล้วนะครับ <coughs> ก็นั่นล่ะครับพี่น้อง ก็จักสิว่าจั่งใด ก็มีแต่คำขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายนะครับ ที่ ผู้ใหญ่ที่เพิ่นเอ็นดู ที่เพิ่นสนับสนุนนะครับ ก็ขอบคุณหลายหลายนะครับ เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามนะครับ ที่เพิ่นกดเข้ามาเบิ่งเราก็ขอบคุณขอบใจหลายหลายเด้อครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งใดนะครับ ผมก็อาจเป็นคนเว้าบ่เก่งหรอกครับ แต่อยู่ในกล้องนะครับ ผมเว้าติดติดขัดขัดนะครับ มันก็สิแบบเว้าติดติดนั่นนะครับพี่น้อง เพราะว่าผมก็ ตอนนี้มาฮอดตอนนี้ก็ยังบ่ค่อยชินปานใด แต่ว่าก็สิพยายามพัฒนาเจ้าของขึ้นนะครับ ให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ พี่น้องลางคนติดตามตั้งแต่ผมคลิปแรกแรกก็สิรู้จักว่าผมเกร็งอยู่หน้ากล้องแรงนะครับ เกร็งแบบเกร็งชนิดที่ว่าบ่เป็นตัวของเจ้าของนะครับ มีมาคุมื้อนี้ก็สิ สิไคขึ้นแหน่นะครับ ก็นั่นล่ะครับพี่น้อง ก็ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ติดตามรักแพงกันโดนโดนแหน่เด้อครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นคนไทยและต่างประเทศนะครับ บ่ว่าจะเป็น อ่า ทางประเทศเพื่อนบ้านลาว สปป.ลาวนะครับ หรือว่าจะเป็นต่างประเทศทางยุโรป ทางอเมริกาที่เพิ่นเบิ่งนะครับ หรือว่าทั่วโลกนะครับ ที่เพิ่นเบิ่ง ที่เพิ่นแชตเข้ามาถาม แชตเข้ามาคุยนำเล่นนำก็ขอบ ขอบคุณหลายหลายนะครับ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ที่เอ็นดูที่รักแพงนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็สิไปเฮ็ดแนวกินแล้วครับ ตอนนี้มันก็นั่งเว้ามันก็สิเก้านาทีแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็เบื่อนะครับ คลิปนี้ก็สิมาขอบคุณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเฮ็ดแนวกินกินแลงให้พ่อกับแม่กินนะครับ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดก้อยหมูครับพี่น้อง ก้อยหมูใส่บักม่วงส้มนะครับ ใส่บักม่วง บักม่วงใหญ่บ้านผมเอิ้นบักม่วงใหญ่มันก็สิออกส้มส้มแหน่นะครับ ใส่ ใส่ส้มแทนบักนาวนะครับ บ่ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับ ว่าสิเฮ็ดแนวใด อ่า ผมก็เคยเฮ็ดมาสองสามเทื่อแล้ว ก้อย ก้อยหมูใส่บักม่วงเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องไป ไปเฮ็ดกันเลยครับ อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาย่างหมูกันนะครับ เดี๋ยวผมสิปรุงรสซีอิ๊วขาวจักหน่อยนะครับ แล้วก็รสดีครับ เพราะมันมีรสชาตินะครับ แล้วก็เกลือ คั่นไว้นะครับ เป็นหมู หมูบ้านนะครับพี่น้อง บ่แม่นหมูตลาดครับ มือผมล้างแล้วเด้อครับพี่น้อง บัดนี้หมักไว้จักสิบนาทีครับพี่น้อง เราสิมาย่างนะครับ ก็คือคล้ายคล้ายน้ำตกนะครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ต่างกันดอกครับ เพียงแต่ว่าอันนี้เราสิก้อยใส่บักม่วงนะครับ น่าจะได้ย่างสองเทื่อนะครับ นี่ครับ เราก็สิย่างจนสุกนะครับ จนสุกแบบว่าฉ่ำฉ่ำนะครับ บ่ บ่แห้งนะครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนสุกกันครับ ครับพี่น้องระหว่างท่าหมูสุกนะครับ เดี๋ยวผมสิมาจักบักม่วงนะครับ หรือว่ายำบักม่วงนะครับ ก็สิใช้บักม่วงแทน แทนส้มบักนาวเนาะครับพี่น้อง ต่างกันแค่ว่าใส่บักนาวแทน โอ๊ย บัก บักม่วงแทนส้มบักนาวครับ มันก็ส่ำก้อยหมูทั่วไปล่ะครับ น่ากินบ่ครับพี่น้อง หมูมันมีมันจักหน่อยมันก็เลย มันก็เลยควนซู่ๆนะครับ โอ๊ย มันก็เลย อั่น มันก็เลยน้ำมันมันย้อยลงไฟนะครับ บักม่วงก็สิเหิมแล้วเนาะครับ นี่แหละมันก็สิบ่มีหยังหลายดอกครับพี่น้อง คลิปผมมันก็สิมีแต่คนเก่าเก่าลูปเดิมเดิมล่ะครับ มันอยู่บ้านเนาะครับ มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย นี่ครับ หอมหอมครับ โอ้ย ปั้นข้าวมาซะ ให้มันแล้ว เขาเจ้าลงขี้ไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ ซอยตอนประมาณนี้บ่หนาบ่บางนะครับ เดี๋ยวไปถาเบื้องตอนอันนี้เนาะครับ พี่น้อง ถาเบื้องตอนก้อยนะครับ อันนี้ก็สิเหลืออีกไม้หนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยหนอเสียงก็ได้ เดี๋ยวเรามาเก็บผักกันนะครับพี่น้อง เก็บผักไป <coughs> ซอยใส่ ซอยใส่ก้อยครับ บักพริกดิบในตู้เย็นมีอยู่บ่แม่
นี่
ฮะ
นี่
พริกดิบสวนบ่
วันนี้
เก็บเอานี้นี่ได้ปะ
ได้
ไปซอยใส่ซื่อๆนะครับ ซ้ำนี่ก็พอ
นี่บักตัวก็หมูเก็บเอาเนี่ยนี่ก็เลยเลย หมูโคโลบน
ในตู้เย็นก็มีอยู่บ่แม่นบ่
นี่อยู่แก่ไปเลย
มีบักเขียกินกับบ่
กล้วยมันเอาบ่ หอนแข็ง
บ่เอาหอมแห้ง เก็บเอาผักชีหอมกันครับ ซ้ำนี่ก็พอแล้วครับ เอาตัวนี้ไง บักเขียเป็นโรคเบิด
โอ้ของน้อยนี่เลยเหรอ
ใช่
แต่น้อยตู้เย็นหลายอยู่ก็เขียนไว้ไหนเฮ็ดงานโอ้โห
บักพริกยัง บักพริก บักพริกบ่เผ็ดแต่ว่า กินน่ะเผ็ดเผ็ดครับพี่น้อง ที่ <coughs> ปีที่แล้วที่ผมมาถ่ายคลิปอะครับบักพริกบ่เผ็ด ที่ผมมานั่งถ่ายคลิปน้ำมันน้ำน้ำต้นนี่ครับ คือน่านเป็นดอกเถอะ
เป็นโรคมันก็ฟื้น
มันก็สิเป็นดอกครับ
อืมกำลังสิ อืม
ไปเฮ็ดแนวกินต่อครับ เดี๋ยวเฮามา <coughs> ก้อยกันเลยครับพี่น้อง <coughs> ใส่บักม่วงครับ คั่นบักม่วงกับหมูให้มันอ่อนๆกันนะครับ เพราะว่า ให้น้ำส้มของบักม่วงมันออกนะครับคือหลายแถวเนี่ย
มีหลายค่ะ
ไปส่งยายหนิงนำเด้อ คั้นให้หมูมันอ่อนนะครับ
น้ำซุปมันต้มใหม่
เอาน้ำซุปให้แหน่แม่ อันนี้ก็น้ำซุปนะครับ ใส่เกลือกับรสดีจักหน่อยแล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ บ่ให้มันแห้งนะครับ คั้นบ่แม่นว่าคั้นจนแบบอันนี้นะครับ คั้นแบบว่า พอให้มันอ่อนอ่อนนะครับ ครับ เราก็ อันนี้ผมใส่น้ำกระเทียมดองจักหน่อยนะครับ ลืมเปิดฝานี่ครับเนี่ย เปิดบ่ได้ ใส่บักพริกครับ
ใส่หลายมันเผ็ด
บ่
อืมเผ็ด
ผงชูรสนำแหน่ครับ ข้าวคั่วครับ ผงชูรสจัก กะเอาเด้อครับ ผมขี้คร้านตวง ผมถือบ่ได้ น้ำปลาครับ กะเอาครับ ผม เพราะว่าหมูปรุงแล้วครับ บ่ต้องใส่เค็มหลายนะครับ หมูมันมีรสชาติ ก้อยผม อุ๊ย ตกเฟรม ก้อยหมูใส่บักม่วงนะครับ แม่มาชิมเบิ่งแหน่ แม่มาชิมเบิ่งแหน่ แซ่บบ่
อ่อนๆแล้วอะ
ครับ
ไม่สมไม่สมพอดีเลยอะ
ฮะ บ่ส้ม
ถ้าบ่ถือกัดตอนถือบักม่วงมันก็ผสมแล้วถือตอนม่วงก็สมเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรอยู่
ชิมเบิ่งแหน่
ยังตัวยัง
ก้อยหมู กลัวบ่ส้ม
ป้าที่ก่อยใหญ่ก่อยมิ่ง
ก้อยเพี้ย
เอาอัน
หิวยัง
ใช้ก่อน
เอาเส้นน้ำกระเทียมดองเนี่ย
ตักไม่กินน้ำเตี้ย ครับปะใช่แล้ว
ให้อีกนะ
บัว
บ่เผ็ดบ่สม
บ่เผ็ดเนาะ
เรื่องนั่งไอ นัวอยู่
เออบ่เผ็ดบ่สม
เนาะ
อหย่างนั้น
ใส่พริกแล้วก็
หนังน่ะบ่
ใส่ผักนะครับ
เนี่ย
ผักที่เราไปซอยไว้
อุ้ย ปะเนื้อแห้ง มันบ่แห้ง
แค่คนเข้ากันซื่อๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตะกินบ่ ตะกินบ่ครับ
กูว่ากูนึกว่ามึงสิอัน
แม่อะไรขี้เกียจ
บักม่วงเฮ็ดไปได้บ่
อะไรขี้เกียจบ่แม่
นี่ครับ
เฮ้ย
นั่นไง
อ่ะเห็นแมวซิมอีกเทื่อนึงครับ
หืม หืม
แซ่บปะ
เจ้าใจเสือผูกได้แล้ว น้อยใส่เสื้อยืด
แซ่บบ่
หนายังคือหลอก โอเคโอเค ไอ้
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้กับสีแดงไว้ซ้ำนี่ครับพ้อกัน อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องThorUbon KhonBanKhame ได้ครับพี่น้องไว้พ้อกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
พี่เสื้อไหมมอดออกจากโรงเรียน
สวัสดีนะ
นึกออก
เสื้อไหมมอดออกจากโรงเรียน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หาวโชว์เลยค่ะ
หาวอีกแล้ว
หาวโชว์เลย
สวัสดีครับ